ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Anan Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมรากทุเรียนนะครับ ต้นที่ผมบอกว่ามันเป็นโรคเชื้อรานะครับ มาดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยคือรากทุเรียนนะครับ รากทุเรียนเขาโผล่มา อันเนี้ยโผล่มาเป็น เขาเรียกว่ามาหาอาหารนะครับ รากทุเรียน รากที่หาอาหารเนี่ยเขาไม่ได้ ดิ่งลงในดินนะครับ รากเขาจะหาอาหารบริเวณ พื้นดิน นะครับ นี่ครับ ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ เวลาเราถอนหญ้าหรือตัดหญ้าเนี่ย ผมไม่ แนะนำให้ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่าจะทำให้ไปโดนรากทุเรียนนะครับ ที่ อยู่บริเวณ พื้นดินขาดได้นะครับ ทำให้ต้นหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ รากทุเรียนก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ กับใบ ถ้ารากส่วนไหนเขาเสียหาย ใบเขาก็จะเสียหายเหมือนกันนะครับ ใบที่เสียหายเนี่ย มันเกิดจากที่เขา ดึงอาหาร คือราก ดึงอาหารมาให้ใบ ไม่พอนั่นเองนะครับ ทำให้ใบไม่สมบูรณ์ ใบไหม้ นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการฟื้นฟู โดยการฉีดการให้ฮอร์โมนไปนะครับ ยอดก็แตกออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับ ยอดแตกออกมา เยอะมาก เกือบทุกกิ่งนะครับ ส่วนใบเก่าเนี่ย ก็สภาพก็ ค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิม แล้วก็ ใบไหนที่มันไหม้หรือมันไหม้เกือบครึ่งใบ ไหม้ทั้งใบ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกไปเองนะครับ ดูนะครับ การแตกยอดของเขานะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านะครับ รากเขาเริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาได้ หลายวัน ตกเกือบทุกวันนะครับ ทำให้ดินเนี่ย อุ้มน้ำนะครับ ซึ่งกรุงเทพนะครับ ดินจะเป็นดินค่อนข้างดินเหนียวนะครับ จะระบายน้ำได้ยากมาก จะทำให้ ราก โดนน้ำขังเนี่ยมันจะเน่าได้นะครับ รากไหนที่เขาเสียหายเนี่ย ลองสังเกตบริเวณ ปลายยอด ปลายกิ่ง บางกิ่ง ทำไมถึงไหม้ ทำไมบางกิ่งไม่ไหม้ นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับราก ทุเรียนด้วยนะครับ นี่ครับ บางใบไม่ไหม้นะครับ แต่ใบซีด นะครับ ซึ่งธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับ คือ เราจะบอกว่าธาตุอาหารไม่เพียงพอนั้นก็จะไม่ใช่นะครับ เราต้องบอกว่ารากเขาเสียหายทำให้ดูดสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงใบไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับ ส่วนบริเวณปลายยอดนะครับ เริ่มจะ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มจะสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีใบเหลืองบ้างนะครับ ใบ เหลืองแต่ไม่ร่วง อันนี้คือเหลืองเพราะว่า รากเสียหายนะครับ แต่ถ้าเหลืองแล้วร่วงเนี่ย เราแค่โดน ใบเขานิดเดียวเนี่ย ใบเขาก็จะ ร่วงลงมาเนี่ย อันนี้คือเขาแบบเหมือนสลัดใบทิ้งนะครับ นี่นะครับ แตกยอดเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ กิ่งที่เป็นเชื้อราเนี่ยมัน บางกิ่งเนี่ย ผมขอตอบตรงๆเลยว่ามันรักษายากมาก ซึ่งผมตัด ไปหลายรอบมากนะครับ แล้วมันก็แตกยอดออกมา แล้วมันก็เป็น เหมือนเดิมอีก อันเนี้ยผมลองสังเกตอาจจะเป็นที่สภาพพื้นดินนะครับ ของผม นะครับ ที่เวลาฝนตกน้ำมันขังนะครับ ทำให้รากเน่า รากเสียหาย เกิดเชื้อราสะสมนะครับ ดูนะครับ ยอดแตกออกมาสวยงามครับ อันนี้นะครับ ผม ได้นำปูนแดงนะฮะ นำมาทานะฮะ ผมเห็นว่ามันเป็นรูนะฮะ คล้ายๆโดนแมลงเจาะ ก็เลยคว้านออกนะฮะ แล้วก็ทาด้วยปูนแดงนะฮะ มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็น ยอดที่แตกออกมานะฮะ สวยงามครับผม ต้นทุเรียนเนี่ยครับ เขาจะได้รับแสงแดด แล้วก็สังเคราะห์อาหารนะฮะ ทางแสงนะฮะคือพืชทุกชนิดนะฮะ ถ้าเขาได้รับแสง เขาก็จะได้รับอาหาร อาหารเนี่ยคืออยู่บริเวณ โคนบริเวณรอบต้นทุเรียนนะฮะ เป็นจุลินทรีย์บนพื้นดินต่างๆอันนี้แหละครับคือธาตุอาหารของเขานะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดเขาก็ปรุงอาหารไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้อึดมากนะครับ จะผ่านไปด้วยดีหรือเปล่านะครับยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูนะครับข้างบนโอ้โห แตก ยอดเยอะมากเลยครับ จากปกติไม่มียอดเลยนะครับ ยอดแห้งยอดเหี่ยวนะครับ ครับยังไงวันนี้ผม Anan Channel นะครับ จะทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆนะครับยอดทุเรียนนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอนันต์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ